ความรุนแรงในครอบครัวครับไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป สาม นาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจนะครับถึงผลกระทบทางกฎหมายและสังคมของความรุนแรงภายในครอบครัวรวมถึงแนวทางป้องกันที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้
สวัสดีค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินข่าวว่ามีความรุนแรงในครอบครัว มีการทะเลาะกันระหว่างสามีภรรยา หรือมีการตบตีกันระหว่างบุตร บิดามารดา รวมไปถึงบุคคลในครอบครัว ปัญหาเหล่านี้ท่านทราบหรือไม่คะว่ามีกระบวนการกระบวนการหนึ่ง นั่นก็คือการคุ้มครองสวัสดิภาพของบุคคลในครอบครัวค่ะ อันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ครอบครัวหมายถึงอะไร ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวค่ะ บุคคลในครอบครัวหมายถึงสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรส หรือไม่จดทะเบียนสมรส ซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยา และยังหมายความรวมถึง บุคคลที่สมรสและจดทะเบียนหย่าแล้ว และยังอยู่ด้วยกันในครัวเรือนและหมายความรวมถึงผู้สืบสันดานนั่นก็คือบุตรค่ะ ไม่ว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย บุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย บุตรบุญธรรม บุคคลที่อยู่ในครัวเรือนเดียวกัน ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นบุคคลในครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหากมีความรุนแรงเกิดขึ้น ความรุนแรงคืออะไรคะ ความรุนแรงได้แก่ ความรุนแรงทางด้านร่างกาย เช่น การตบตี การทำร้าย ความรุนแรงทางด้านจิตใจ นั่นก็คือการด่าทอ การทำให้เสียความรู้สึกรวมไปถึงการใช้อำนาจครอบงำ เช่น การข่มขืนกระทำชำเรา หรือรวมไปถึงการบังคับค้าประเวณี เหล่านี้ถือเป็นความรุนแรงในครอบครัว หากเกิดความรุนแรงในครอบครัวขึ้น เราสามารถร้องขอให้มีการคุ้มครองสวัสดิภาพได้ค่ะ เพราะในแต่ละครอบครัวยังอยากอยู่กันอย่างสงบสุข หากมีคดีความเกิดขึ้นในชั้นศาลชั้นตำรวจ ก็สามารถที่จะกลับมาเป็นครอบครัวได้ดังเดิม โดยผู้เสียหายค่ะ สามารถไปแจ้งความภายในอายุความก็คือ สาม เดือน นับแต่วันที่เรารู้เรื่อง หรือรู้ตัวผู้กระทำความผิด และแจ้งกับพนักงานตำรวจค่ะ ว่าขอคุ้มครองสวัสดิภาพ นอกจากนั้นเมื่อไปถึงในชั้นศาลแล้ว ก็ยังสามารถขอคุ้มครองสวัสดิภาพได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะสามารถทำให้ครอบครัวกลับมาอยู่ได้ดังเดิม หากมีปัญหากฎหมายสามารถปรึกษาได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิทั่วประเทศ หรือหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ขอบคุณค่ะ